สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมนำเอา พระพระเครื่องมาให้ท่านชมอีกตามเคยนะครับนะครับ เอ่อเหรียญ ที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญ พระพุทธทักษิณมิ่งมงคลนะครับ พระพุทธทักษิณมิ่งมงคลนะครับ ซึ่งเป็น พระพุทธรูป ปางปฐมมา ปฐมเทศนานะครับ เป็นพระพุทธรูป ประทับ ขัดสมาธิเพชรนะครับนะฮะ ขัดสมาธิเพชรนะครับนะฮะ ประดิษฐาน กลางแจ้งเนี่ยเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับ สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก เสริมเหล็กนะครับ สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กประดับด้วย กระเบื้องโมเสสสีทองทั้งองค์นะครับ หน้าตักกว้าง สิบเจ็ด เมตรนะครับ สูงจากฐานถึงยอด พระเกศบัวตูม เก้า เมตรนะครับนะฮะ สูงจาก ระดับ ดิน รอบเนินเขา จดพระ เกศ บัวตูม ยี่สิบแปดจุด สามศูนย์ เมตรนะครับ พระองค์นี้สร้างระหว่างพศ สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ แล้วก็ประดิษฐานนะครับนะฮะ อยู่ณวัด เขา วัดเขากงมงคล มิ่งมิตร ประดิษฐารามนะครับนะผมอ่านอีกทีนะครับ วัดเขา กงมงคล มิ่งมิตรประดิษฐาราม ตำบลลำพู อำเภอ Mueang จNarathiwาสนะครับ อยู่บนเนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองไร่นะครับนะฮะ อยู่อยู่อยู่ถนนสายนราธิวาสละแงะนะครับนะฮะอยู่ถนนสายนราธิวาสละแงะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับให้ให้ดูพระใกล้ๆนะครับ ด้านหลังนะครับ สำหรับเหรียญ นี้นะครับ สร้างและปลุกเสกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับนะฮะ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด